กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณยาย270ค่ะงวดก่อนกับเขาจังๆ3131งวดนี้งวดประจำวันที่1กรกฎาคมพศ2567คุณยาย270ฝันเห็นผู้เฒ่า ออกมาจากวัดมาเกาะกำแพงหัวบอกเลขค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณยาย270พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณยาย270พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย270 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยาย270 สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะมาติดตามคุณยาย270อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับคุณยายของสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายคองสวัสดีค่ะ
คุณยายของกำลังอยู่ทั้งคุณละครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นครับงวดที่ผ่านมาครับงวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ที่ผ่านมาเนาะครับคุณยายเนาะ
จ้ะ
31ตัดเลนนี่ก็ถือเต็มเป่าเนาะครับคุณยาย ครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยาย270ครับ
อืม
ดวงกำลังมากำลังเฮงครับท่านผู้ชม งวดนี้ครับ วันที่1กรกฎาคมพศ2567ครับ ต้องบ่พลาดแนวทางดีๆกับคุณยายของเฮาครับ รวยยกช่องก็เคยมาแล้วเนาะครับท่านผู้ชม
เคย
เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
งวดวันที่1ให้รวยอีกบ่ครับคุณยาย
ด้วย
ให้รวยอีกครับ FC อู้ดีใจดีใจครับ นี่ล่ะมาท่ามกลางสายฝนครับ คุณยายฝันแนวใดครับ
ฝันว่ายายเฒ่าๆน่ะมาจากทางวัด
ยายเฒ่า
อืม มาขอหัวเพิ่น
ยาย ห่วย
อันนางนางเพิ่นว่า สะเดิดขึ้น
ครับ
อ้าวคือจั่งอีหลี อันแม่มาบอกเลขเพิ่นว่า
โอ้ มาบอกเลขครับ
อืม มาบอกเลข8183
เดี๋ยวครับ เป็นมาจากคนครับจาก
ผู้เดียวผู้เดียว
ตน มาผู้เดียว เป็นผีผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเฒ่าจนหลังงอม
อุ้ยหลังงอมเลย ตัวไหนก่อนครับตัวเลข
818
818ครับผม
เลขล่าง08
เลขล่าง08ครับ ให้รวยต่องวดกับคุณยายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับ บอกเลขแบบรวดเร็วบ่ต้องลีลาเลยครับ
บ่
นะครับเนาะ ช่องบ่าวแอมโลทงครับ FC หรือว่าทองมีสามดาวแล้วก็น้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่น้องพุทโธเพิ่นก็มาเปิดช่องคือกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพิ่นนำเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นผู้หาเลขคือกันครับ เนาะครับว่างๆเพิ่นก็มาครับพุทโธ Channel เนาะครับ FC นี่แหละครับ จังไดอีกครับเพิ่นมาแนวใดครับ
มาเท่านั้นล่ะบ่เว้าหลายความ
มาบอกตรงๆเลย
บอกตรงๆเลย
ครับ
มาบอก
อืม
ออกแล้วว่า
ออกเลย ครับ บาดนี้คุณยายของเฮาเอาเลขไปเสี่ยงยังครับคุณยาย270
บ่
ฮะ เดี๋ยวนะครับ
เสียง
เดี๋ยวมาถามคุณยายอันของเฮาก่อนเนาะครับเนาะ
มันบ่สบาย
FC ถือกล้องมาพี่นะ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ ครับผมยายของครับ
ดีค่ะคุณยายของสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
คุณยาย
ยายป่วยอยู่ก็เลยบ่ได้เสี่ยงเนาะ
คุณยายป่วย บ่ทันได้เอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยงอยู่
บ่ค่ะ
ครับ
คุณยายป่วยบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ
เอาครับ
บ่สำบายค่ะ
ครับไข้แน่ขึ้นแล้วบ่ครับคุณยาย
ค่ะ
ความไข้ขึ้นนี่ล่ะจั่งได้นั่งขึ้น
ครับโอ้ ครับโอ้ยขอให้คุณยายของเฮาหายเจ็บหายป่วยเร็วๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
จ้า
สาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
สาธุค่ะ
ค่ะ
อคุณยายของคุณยาย270ครับ
อืม
อยู่ดีไม่แห้ง
นั่นล่ะ
ค่ะ
คุณพระรักษาให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งเด้อสาธุสาธุ
ค่ะ
บ่ทันได้เสี่ยงครับท่านผู้ชมบ่เป็นหยังเนาะครับ
ค่ะ
อา
เนาะ บ่ทันได้เสี่ยงก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวสิมาถามคุณยาย270อีกก่อนครับ
หาคุณยาย270ค่ะ
ครับเพราะว่าเลขของคุณยายสำคัญเด้ครับ กำลังดวงกำลัง ฝันต่องวดเลยบ่ครับคุณยาย270
ฝันต่องวด
ผีผู้เฒ่าอยู่ออกมาจากวัดพุ่นล่ะครับพุ่น
วัด
สนตั้งพุ่น
เอาหลังงอมๆโอ้ยยังให้ถือ
อยากให้ถูกเนาะครับเนาะ
มาบอก
พุ่นออกมาจากแกวัดพุ่น
เลยนะ
ซื้อเอาเลย ฝันต่อวิกต่องวด
เคยถือแล้วก็ต้อง
ครับ บาดนี้ครับบาดนี้อัน พระแก้วมรกตที่ฝันเกี่ยวนั่นเพิ่นมาหาอีกบ่ครับ
บ่
บ่มาเลย
บ่
อุ้ยเฮ็ดจังไดน้อ
คันผู้นี้มาบ่มา
บ่ครับ
ยายเฒ่านี่มาบ่มา
ครับ เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะบัดหาฝันเกี่ยวอีกเนาะบัดหาเพิ่นมาบอกอีกเนาะครับคุณยาย
แม่น ยังหลายมื้ออยู่
ยังหลายมื้ออยู่ ครับผมอุ้ยขอบคุณครับคุณยาย270 ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณยาย270ค่ะท่านผู้ชม818แล้วก็08ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2567ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณยาย270เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมพอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  นี่เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ